learn so, thai hello everyone you are watching learn thai happily with me stang in this video you are going to learn about how to say su su like thai native speakers and inspiring thai phrases today so many people ask me what is su or su su in thai exactly สู้ means to fight in English but in this video สู้้ means keep going when you like to inspire someone to do something you can say สู้้ like these examples สู <"K un" S 2> <ew> ้ <S S oo, ้ซาร่าคุณใกล้จะถึงแล้วสู้้ซาร่าคุณใกล้จะถึงแล้วสู้้ซาร่า means keep going Sarah คุณใกล้จะถึงแล้ว means y o u are n e a r l y there สู้ๆนะคุณสามารถทำลายสถิติได้สู้ๆนะคุณสามารถทำลายสถิติได้สู้ๆนะ means keep going คุณสามารถ means you can ทำลายสถิติได้ means break the record คุณจะ ประสบความสำเร็จสู้สูนะคุณจะประสบความสำเร็จสู้สูนะคุณจะประสบความสำเร็จ means you will succeed สู้สู้นะ means just keep going and the another English meaning of สู้สู is keep fighting you can learn how to say สู้สู from t h e m สู้สูนะคุณไม่ได้อยู่คนเดียว สู้สู้นะคุณไม่ได้อยู่คนเดียวสู้สู้นะ means just keep fighting คุณไม่ได้อยู่คนเดียว means you are not alone ไม่ว่ามันจะยากแค่ไหนสู้สู้นะไม่ว่ามันจะยากแค่ไหนสู้สู้นะไม่ว่ามัน means no matter จะยากแค่ไหน means how hard is สู้ๆนะ means keep fighting จงเข้มแข็งเมื่อถึงเวลาที่ยากลำบากสู้ๆจงเข้มแข็งเมื่อถึงเวลาที่ยากลำบากสู้ๆจงเข้มแข็ง means stay strong เมื่อถึงเวลาที่ยากลำบาก means when times gets tough สู้ means keep fighting so these are two English meanings of s u ้ u a n d the next part you are going to learn about inspiring Thai phrases the first Thai phrase is อย่ายอมแพ้อย่ายอมแพ้อย่ายอมแพ้ means don't give up you can learn from them อย ah ่ายอมแพ้สักวันคุณจะหันกลับมามอง และดีใจที่ไม่ยอมแพ้มันอย่ายอมแพ้สักวันคุณจะหันกลับมามองและดีใจที่ไม่ยอมแพ้มันอย่ายอมแพ้ means don't give up สักวันคุณจะหันกลับมามอง means one day you will look back และดีใจที่ไม่ยอมแพ้มัน and be glad You อย่ายอมแพ้สิ่งที่ยิ่งใหญ่ต้องใช้เวลาอย่ายอมแพ้สิ่งที่ยิ่งใหญ่ต้องใช้เวลาอย่ายอมแพ้ means don't give up สิ่งที่ยิ่งใหญ่ means great things ต้องใช้เวลา means take time อย่ายอมแพ้ ก่อนที่ปาฏิหารจะเกิดขึ้นอย่ายอมแพ้ก่อนที่ปาฏิหารจะเกิดขึ้นอย่ายอมแพ้ means don't give up ก่อนที่ means before ปาฏิหารจะเกิดขึ้น means the miracle happens and the another English meaning of อย่ายอมแพ้ is Never give up. You can learn how to say never give up in Thai like this. อย่ายอมแพ้โดยปราศจากการต่อสู้อย่ายอมแพ้โดยปราศจากการต่อสู้อย่ายอมแพ้ means never give up โดยปราศจาก means without การต่อสู้ means a f i g h t เข้มแข็งคิดบวก และอย่ายอมแพ้เข้มแข็งคิดบวกและอย่ายอมแพ้เข้มแข็ง means stay strong คิดบวก means stay positive และอย่ายอมแพ้ means never give up อย่ายอมแพ้ในสิ่งที่คุณเชื่ออย่ายอมแพ้ในสิ่งที่คุณเชื่อ อย่ายอมแพ้ means never give up ในสิ่งที่คุณเชื่อ means on something you believe in the next phrase is อย่าท้อแท้อย่าท้อแท้ in English means don't get discouraged you can learn from these examples อย่าท้อแท้กับการปฏิเสธทั้งหมด อย่าท้อแท้กับการปฏิเสธทั้งหมดอย่าท้อแท้ means don't get discouraged กับการปฏิเสธทั้งหมด means from all the rejection จงเชื่อมัน่นจงมีความสุขอย่าท้อแท้ทุกอย่างจะดีขึ้นจงเชื่อมัน่นจงมีความสุขอย่าท้อแท้ ทุกอย่างจะดีขึ้นจงเชื่อมั่น means be believing จงมีความสุข means be happy อย่าท้อแท้ means don't get discouraged ทุกอย่างจะดีขึ้น means things will work out อย่าท้อแท้ความพยายามของคุณอาจไม่ได้รับการยอมรับแต่เชื่อฉันเถอะว่ามัน จะถูกมองเห็นอย่าท้อแท้ความพยายามของคุณอาจไม่ได้ครับการยอมรับแต่เชื่อฉันเถอะว่ามันจะถูกมองเห็นอย่าท้อแท้ means don't get discouraged ความพยายามของคุณ means your e f f o r t อาจไม่ได้รับ การยอมรับ means may not be acknowledged แต่เชื่อฉันเถอะ but trust me ว่ามันจะถูกมองเห็น means is noticed and the last phrases of today that I love so much is ฉันสนับสนุนคุณฉันสนับสนุนคุณ In English means I support you. You can learn how to say this phrase from these examples. ฉันสนับสนุนคุณในสิ่งที่คุณตัดสินใจฉันสนับสนุนคุณในสิ่งที่คุณตัดสินใจฉันสนับสนุนคุณ means I support you ในสิ่งที่ means whatever คุณตัดสินใจ means you decide จงทำในสิ่งที่คุณทำต่อไปฉันสนับสนุนคุณจงทำในสิ่งที่คุณทำต่อไปฉันสนับสนุนคุณจงทำในสิ่งที่คุณทำต่อไป means keep doing what you are doing ฉันสนับสนุนคุณ means I support you ฉันสนับสนุนคุณและฉันอยู่ที่นี่เพื่อคุณถ้าคุณต้องการฉันเพราะฉันรักคุณฉันสนับสนุนคุณและฉันอยู่ที่นี่เพื่อคุณถ้าคุณต้องการฉันเพราะฉันรักคุณ ฉันสนับสนุนคุณ means I support you และฉันอยู่ที่นี่เพื่อคุณ and I'm here for you ถ้าคุณต้องการฉัน means if you need me เพราะฉันรักคุณ means because I love you finish you learn how to say s so u ้ u so like Thai native speakers and inspiring Thai verses already. So if you have any question about this video, you can leave your question in the comments. I will give you my answers to make you understand more. Or if you would like to learn other topics about the Thai language or the way to improve your Thai skill, please let me know in the comment too. I will be your suggestion to make a video and teach you here. I'm here to help you to learn the Thai language. So if you would like to learn Thai with me almost every day it's very easy. Subscribe my I s h a n l now learn t happily with me Stang and hit the bell icon for getting the notification from me. I will post a new video from Sunday to Friday to make sure that you can enjoy learning Thai with me. I would like to say something before I end the video. ขอบคุณครับที่เรียนภาษาไทยกับผมพูดภาษาไทยกับผมและดูวิดีโอของผมแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับสู้ๆ ยืมเธอครั้งนี้